สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่รายการ subrocker TV Channel ตอนนี้เราอยู่เกม Sumotori หัวคิดีมนะครับ Sumotori dream นะครับ เราก็มาดู2 player duel ยูปะทะคอมมา อย่าขึ้นลงซ้ายขวาอะไรไม่รู้เรื่องเลย เอออย่าพึ่งดิ เออเออเออโอ้โอ้โอ้ เออ ตัด ลองลุกก่อนเถอะมึง ลุกแล้วจะหนาว เออเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ผมตัวสีฟ้านะครับ เฮ้ยหลบแบบดิจิตอลอุ้ยตุยตูดกู เดี๋ยวรอหลบแบบดิจิตอลก่อน หลบแบบดิจิตอลโอ้โอ้โอ้ แป๊บ เสร็จกูแน่มึงหันมาก่อนเถอะเฮ้ยแป๊บอู้ มา ไปแล้วย่า ย่าโอ้ยล้มล้มเออ ไม่นะมันจะตุยตูดแล้ว การหลบแบบขั้นเทพอ๋อเอ้ยหลบแบบขั้นเทพ หลบแบบขั้นเทพ อุ้ยไม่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 โอ้โห อย่าเยิบนะ จะเอ๋ อุ๊ กระซวก Channel กระซวก Channel พักมันพักมันหยอผักตูดจับตูด โอ้ no
คือแต่ความพัง
จ๋าจ้ะ โอ้ยเดินไปไหนน่ะ
ไม่ย่อถ่ายเต็ม
เดินไปหน่วยหัวไข่แล้วก็ตัวหัวหกอันไงเริ่มใหม่
ยังไม่ได้เปิดดูไงตอน
มา เราเข้าใจแล้วครับมาครับ หยอ
ใช้กระดาษ A3
เฮ้ยสัตว์เอ้ยหลบแบบดิจิตอลกัน โอ้ ไม่ได้หรอกครับ เฮ้ยหลบหลบมา เสร็จกูไป หลบแบบ กระโดดแบบดิจิตอลไปเข้าไป เฮ้ยมาอาจจะปะ โอ้ แบบเอ้ย กระโดดถอยหลังไงล่ะ Run better run better run yeah I'm coming to the world จับหน้าอย่า อย่าอู้ แบบเอ้ย ตาดาดันตาดาดันฉอ ไงล่ะเชดดูหูแหลมเป็ดแหกแหก เฮ้ยไม่นะไม่ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยอ้าวองปอนมาแล้วครับมาแค่องปอนเดี๋ยว มาเลย
อ้าวเป็น งั้นผมเป็นตัวสีฟ้านะครับ
เป็น เฮ้ยอย่าเพิ่งยังไม่ได้เรียนรู้เลยครับ
งั้นเอาใหม่ครับ
กดตรงไหนวะ
เอาใหม่
อย่า Caps
เอาใหม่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 ต้องมีคนตายโอเคเป็นบาแล้วครับตายแล้ว
Lock Shift โอ
เย้
อ๋อ Shift กับ Control เนาะโอเคมาครับ
ไปเลยมา ผมเป็นตัวสีฟ้าครับ
ตัวสีเทา
อ๋อ ยืนขึ้นเลยกูยืนขึ้นเลยมาดิมาดิ
เอ้ย
ไม่ได้หรอกครับ
เอามา
เว้
เฮ้ยเดี๋ยวขอลอง skill
กระป๋อมก็รู้นะปื้อ
เจาะ
โอ้ช่วยด้วยโอ้ย
เฮ้ย เดาตูด
เฮ้ยกล้าดียังไงกระทืบมัน
ตัวเป็นดิจิตอล
เฮ้ยทำไรแล้วคุณเหินฟ้า
เฮ้ยดูถูกมันไม่ได้นะน้อง
นี่น้องทานี้มาเลย
โอ้เดินไปไหน
เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวนี่
อาซุเจอร์
มานี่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  เมื่อไหร่มันจะเดินไปเจอกันสักที
ไปเลย หยอโอ๊ยสัตว์เอ้ย
คุณต้องเจอท่านี้ครับ ก็มันโอ้
เย่ทำอะไรไม่รู้ สี่คนสี่คนอ้ายมาสี่คน
ไอมาสี่คน โอ้ สองคนเนี่ย
สัตว์โอ้
มานี่มามามานี่มานี่คือมวยปั้มศึก WWE ครับ มา มา
โย
มา Sleeping Dog มา Sleeping Dog
ไม่กูเดินถอยหลังแล้วครับ เฮ้ย
ตกแน่มึงตกแน่มึงเอาแล้วเอาแล้วตกแน่ตกแน่ตกแน่
ไม่ตกเว้ย สุดจ้า
โอ้ย
โดนผลผักตกไป มารวยหัวแค้ว
มามา
โย แป๊บ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
รวยหัวแคบเอ้ยโอ้ไม่ ค่อยขยับมาทีนิดครับทีละนิดทีละหน่วยหัวคิดทีละนิดทีละหน่วยหัวคิด
เอ้ยตกอย่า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 ตก
ไปโลดไปโลด
เออ หันมาแถบนี้หันมาแถบนี้อย่า
เด้าตูดครับ
ตก จะตกแล้ว
โอ้ยหัวกูสัตว์
เดี๋ยวปะละเอาดิเอาต่อยต่อยต่อยโอ้ยตัวนี้เก่งจริงเลย จะตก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 
กูนอนทับแม่ง
เอาเด็กกะกะ
กูหลบไปดิจิตอลกูหลบไปดิจิตอลสัตว์
กะ ต่อย ต่อยต่อย มามา Sleeping Dog Sleeping Dog ผมเนี่ยบัวขาวนะเว้ยเตะเตะเตะต้นกล้วยโชว์ได้เลย
หยอ
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
หลบได้เว้ย ทำอะไรวะ
โคตรล็อกอ่ะ
หน้าตาก็ป่วยหัวที โอ้ยแขนกู เสร็จกูแน่หยอ
โอ้
แป๊บ
ย
อ้าวชนะ
ลุยมาจังไปมานี่มารอบเนี้ย
แป๊บแป๊บ
มันไม่ได้หรอกครับต้องมีคน
หลบไปดิจิตอลอุ้ย
ไม่
สัตว์เอ้ย
ไงไง มาเลยมาเลย
เฮ้ยไม่
เออ เย้โอ้ย
โอ้ย โอ้ยลุกไม่ได้แป๊บ
เธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยว
โอ้ยเหยียบกูเหรอสัตว์เหยียบกูเหรอนี่โอ้ยเฮียเจ็บเลย
นี่อุ้ยเจ็บพอดี หลังแอน หลังแอน มาหลังแอน
โอ้
ได้มามานี่
อย่าเยิบอย่าเยิบ
โอ้ย
ภาษาหำยาว
เฮ้ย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 
ฟาสโรจ้าไปพูโลเดโด
ทางที่ดีควรอยู่นิ่งๆ